ไปกลับหลัง
เอาบัง นี่ก็บ่ไกลนี่บ่ข่าวความปูนนี่ก็ได้อ่อนหนามันโยดด้วยไฟนี่แม่ บ่ข่าวความปูนนี่
นี่เด้
นี่โยดแล้วอ่ามีน้ำเสือด้วยเอ้ย นี่ละมันมันนี่มันมันนี่ละมันนี่ละมาแล้ว ก็มาเจอกันมาเสียเอา เอาสามสองแล้วฟังมีต่อสามสองไป
ไฟอัดให้ฝนบ้างนะ
หนา
ไฟอัดให้ฝน
หนาอะไร
ลงด้วยกันนี่ก็ได้ ไฟอัดให้ฝนมา
ไปอยู่บางนี่ไปอยู่
ยอบยอบ
แม่งกู บอกเป่าลงมาเด้อ
ไปของมัน
ไปเสียด้วยว่ะเง่าเลยนี่
ต้องเด็ดเป็นสุดไหมวะ
โยนโยน โอ้ยหวังเลยว่าดียังไง ต้องดีละต้องดี
โต้ไปเลยไปดีเถอะมึงเตียง ไป เอา ก้มกับตัว
มันแห้ง
ครับ
แดด
จูได้ป่ะครับ
ไปไปลูกไป ไปไป ไป ไป แข็งอยู่เลยโอ้ ใส่แท้ มามันแข็งกันเลยว่ามันแข็ง นี่ นี่ละนี่ใส่กันเลยใส่มาแค่ แท้ สูงบ่ล่ะ
มันถึงเสียก เอาพอดีเลย
ฮอดขีดมับตะเกา
มันคนมันบ่ไก่มันคนบ่
แดนอยู่บัง
คนคนละคนแม่ไฟกันแม่
เป็นไหน บ่ถึง เสื้อผมโลดว่าบ่ถึงอ่ะ
กันแม่
บ่ถึง
ยิ่งหลอดครับยิ่งหลอดท่อนิ้ว
บ่ถึงมันสูง
นี่ บางนี่ยังสูสีดิ
ออกออก
บ่ออกบ่ออกดอก
ออกออก
เบิ่งบ่ออกดอกนั่น ไปได้นั่น
ขาดหัวทุบลงเลย
นิ่งแล้ว ไหลแล้ว สอกีฬาวะ
แล้วเจ้า แม่นแล้วเจ้ายิ่งหัวเด้ ไปนี่บ่ด้วย แม่นบ่
เขาเบา ไอ้นี่ ได้นี่ คนยาวเด้อ ไปอยู่เด้อคนยาว เพิ่นเขาลืมเมฆคนนี้ว่านี่ ฝนตั้งเขาว่าเราเพิ่น แข่งเขาบ่ บ่ให้บ่แม่น อะไรบ่แม่น แข่งกับบักปัง นี่แหละปัญหามัน แห้งไร ประโยชน์แล้วหางขาดหรอ หางขาดไหมไปหางขาด ไอ้ลูกตะบังได้เด่น ลูกตะบังได้เด่น เออ
โอ้ยจะลอยลงนี่แล้วนี่ บ่ไกลดอกอีสิ ไปจังซี่ ตรงนี้ละ นี่จะว่าจะลอยจังซี่
ขวมข้องปูนไปหน่อยๆ ข้องปูนนี่เหรอ
นั่งเฝ้าห่านเลยนะยายลำ เอาพ่อโจจะ มันคืองานว่าใจเดียว
ฟังหันเข้าน้องแล้ว
นะครับเส้นของ